สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณคุณพอลล่าค่ะ โอ๊ยวันนี้พอลล่ามาทำอะไรคะ
คือจริงๆแล้วเอาปกติไอก็แบบใจตรงใช่ไหมแต่พอทำอย่างนี้พอลล่าเธอเธอเธอดูเธอเต็มเลย ทำอะไรวันนี้ที่อาทำทรีทเมนต์คือ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็น เอส พี
เออซึ่งดีมากเลยไม่ต้องแบบเอาหัวใส่จานอวกาศคือแบบทำแล้วก็แบบแวบๆเบาๆง่ายๆแป๊บเดียวก็นุ่มแล้วก็มีน้ำหนักถ้าทางกลับไปจะดูเป็นคนคนละคน
ผมนุ่มไหมคะ อืม แล้ววันนี้ทำอะไรอีกตัดผม
ตัดผมเล็มออกมาในแบบที่ชาตินี้ไม่เคยทำนะแบบที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าเป็นอ่าข้างหน้าเป็น forward อ่าไว้ใด
พอเปิดฟุ้งฟิงไม่เคยทำอันนี้ก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกในชีวิต
งู คุณโซเฟียรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีมากๆนะกลัวไม่เหมือนเดิมเป็นแบบตรงๆธรรมดาปกติอาตรงๆธรรมดาใช่ไหม แล้วแล้ววันนี้ทำแบบนี้นี่ก็ถือว่าแบบแปลกไปนิดหนึ่งนะสวยไหมสวยไหม
สวยสวยสวย
พูดดังๆพูดดังสวยเปล่า มาเธอ
ผมผมหรืออา
อ่ารวมรวมสิ
โอเคโอเค
รวมๆแล้วก็ถือว่าดีแต่ว่ายังไงก็ตามสุขภาพผมต้องดีก่อนเนาะ
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบค่ะ
ผมนุ่มเนาะ
โอ๊ย
โอ้แต่แต่แต่
ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมสบายหัวค่ะ
ค่ะก็ มีอามีผลงานอะไรบ้างคะให้แฟนๆติดตาม
ขายคอลลาเจนไงเพียวพัสคอลลาเจน by อาตุ๋ยนะต่อไปให้มาขายที่นี่นะ
อืมอาต้องให้หนูลองนะจะได้รู้ว่าดี
ก็ดูที่อาคอก็ดีแล้ว
ก็หนู follow อาอยู่หนูก็เห็นว่าแบบอุ้ยขายดีในน้ำเพน่าหนูไม่เคยกินเลยไง
ก็ไปซื้อสิยะ
โอ๊ย มันก็ต้องมีของแถม
โทษนะคะขอโทษมันขึ้นเราควรจะกินคอลลาเจน
มีคอลลาเจนอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีแล้วนะคะทำคอลลาเจนอ๋อมีอย่างเดียว
มีมีมี มีคอลลาเจนแล้วก็รายการอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ตามนั้นนะ
คันปากยังทำอยู่ใช่ไหม
คลิกทำสิ
อ๋อ
คริสดิเวอรี่รักเอ่ยอะไรต่างๆนานาก็ตามไปดูกันนะจ๊ะ
ค่ะก็ฝากติดตามผลงานของอาด้วยนะคะ ให้อาไปสะบัดหัวก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรนะ